เจนี่เผยภาพยิวพาไปฝากครรภ์พร้อมเปิดภาพอายุครรภ์5 สัปดาห์ เรียกได้ว่ามีเรื่องให้บรรดาแฟนคลับได้แสดงความยินดีอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังจากที่เพิ่งจะแท็กทีมกับว่าที่เจ้าบ่าวยิวฉัตรมงคลออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีลูกคนแรกแถมยังได้แย้มฤกษ์มงคลวันแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 11 พฤศจิกายนในปีนี้ไปหยกๆล่าสุดนะคะทางด้านว่าที่เจ้าบ่าวและว่าที่คุณพ่อก็ได้เผยภาพน่ารักขณะที่พาสาวเจนนี่ไปโรงพยาบาลโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวพร้อมกับแนบแคปชั่นบอกว่าพาคุณแม่มาฝากครรภ์ครับ5 week ด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้อวดโมเมนต์น่ารักดังกล่าวลงสตอรี่ Facebook เช่นกันพร้อมกับแนบข้อความบอกว่าวันนี้คุณพ่อพาคุณแม่มาฝากครรภ์แล้วก่อนที่จะโชว์ภาพอัลตราซาวด์ baby ครั้งแรกพร้อมกับบอกว่าน้อง5 weeks ขยันอวดโมเมนต์น่ารักให้ได้ชมแบบนี้เชื่อว่าต่อไปสาวเจนนี่ก็คงจะมีสตอรี่คุณแม่และ baby มาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอน